สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินจะมาเล่าการเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเอง ด้วยการขับรถค่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สามารถท่องเที่ยวด้วยตัวเองได้ง่ายๆ เพียงใช้ Google Map เป็นและขับรถเองได้ก็ไปได้แล้วค่ะ เบ็ดเสร็จ trip นี้แอดมินไปมา 9 วัน 10 คืน ค่าใช้จ่ายตกประมาณคนละประมาณ 50,000 บาท ซึ่งน่าจะถูกกว่าการไปกับทัวร์เยอะเลยค่ะ แต่เราต้องทำการบ้านเรื่องเส้นทางต่างๆ และจองโรงแรมและเช่ารถไว้ให้เรียบร้อยก่อนเดินทางนะคะ trip นี้แอดมินเดินทางโดยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะคะ ออกจากสุวรรณภูมิประมาณเที่ยงคืน 55 นาที ถึงสนามบินเซบูประมาณ 6 โมงเช้า 6 โมงครึ่งค่ะ เพื่อแวะเปลี่ยนเครื่อง และเครื่องจะออกอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปนาริตะประมาณ 7 โมง 25 นาที ก็เสียเวลาประมาณชั่วโมงในการเปลี่ยนเครื่องนะคะ ที่เลือกบินแบบต่อเครื่องเพราะค่าตั๋วเครื่องถูกกว่าบินตรงมากเลยค่ะ ถึงสนามบินนาริตะประมาณบ่าย 2รอรับกระเป๋า และรับรถที่เราเช่าไว้เสร็จประมาณเกือบ 4 โมงเย็น เลยตัดสินใจเข้าที่พักเลยค่ะ เพราะเดินทางจากสนามบินไปถึงโรงแรมที่เราจองไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เส้นทางไปโรงแรมจะสวยงามมากค่ะ ได้อัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ เส้นทางสองข้างทางที่เราไปโรงแรม ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยงามมากค่ะ คืนนี้เราเข้าที่พักประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ แต่ว่าที่เนี่ย 4 โมงครึ่งก็มืดแล้วค่ะ คืนนี้เราจะพักที่ Garden Hotel นะคะ อยู่ในเมืองกุนมะนะคะ คืนนี้พักผ่อนนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าไปเดินดูรอบๆที่โรงแรมนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 2 ธันวานะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Garden Hotel ลงมาทานบุฟเฟ่ที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้ ทานบุฟเฟ่เสร็จแล้วไปเดินเล่นในสวนของโรงแรม ซึ่งจัดไว้สวยงามมากค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปได้เยอะเลยค่ะ ด้านข้างของโรงแรมก็จะมีศาลเจ้า แล้วก็มีต้นไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีสวยงามมากค่ะ เดินเล่นพอสมควรถ่ายรูปใบไม้เปลี่ยนสีและศาลเจ้า ด้านข้างของโรงแรม ในสวนด้านข้างๆของโรงแรมจะมีสวนผลไม้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเดินเล่นพอสมควรจากที่โรงแรม Garden Hotel เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ มุ่งหน้าไปเที่ยวสวนผลไม้กันค่ะ เราจะไปที่ฮาราดะฟาร์มนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากที่โรงแรมนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ถึงสวนฮาราดะฟาร์มแล้วนะคะ ที่สวนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแอปเปิลกับสตรอเบอรี่ มีกีวีผักสดบ้างแต่ไม่มาก ช่วงนี้ เป็นปลายฤดูของแอปเปิลแล้วค่ะ ก็จะมีน้อยหน่อย เขาจะเก็บค่าเข้าชมสวนคนละประมาณ 550 yen นะคะ แล้วเสร็จแล้วเข้าไปเราสามารถ เก็บ ผลแอปเปิลจากต้นได้เลยค่ะ เก็บมาทีละ1ลูกเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยปอกให้ ทานหมดแล้วก็ไปเก็บมาใหม่ได้อีกค่ะ และเขาจะให้เราเก็บกลับบ้าน ได้1ตะกร้านะคะ เขาจะเตรียมตะกร้าไว้ให้เราตอนที่เรา เข้าไปซื้อตั๋ว ต่อคันนะคะ 1ตะกร้า ต่อรถ1คันที่มาเยี่ยมชมค่ะ แอปเปิลที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์แกนน้ำผึ้งนะคะ ลูกใหญ่มากเลย หอมหวานอร่อยมากๆค่ะ เราเก็บมาทานสดจากต้นนี่คือแบบ กัดไปนี่แบบว่าน้ำฉ่ำๆหอมมากค่ะ ต้องลองมาทานดูนะคะ ที่นี่จะเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่ว่าก่อนไปก็ลองเช็คดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะ แปะรายละเอียดไว้ด้านล่างของคลิปนะคะ
เราเก็บกับต้นเลยนะคะ สามารถเก็บได้ทุกลูกเลย แล้วก็ เก็บทีนึงก็เอาไปให้เขาปอก แล้วก็ ชิมได้เลยค่ะ แต่เอากลับบ้านไม่ได้นะคะ ต้องไปซื้อเองข้างนอกค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ เก็บมาแล้วให้เขาปอกนะคะ เขาจะมีเครื่องปอก แล้วก็ปอกให้เราชิมได้ค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง อร่อยมากเลยค่ะ เจอลูกหนึ่งแล้ว ลูกใหญ่มากเลย ค่ะ ลูกแปลกด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ แต่ยังเป็นดอกซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีแดงพอให้ได้ทานได้บ้างค่ะ หวานมากเลยค่ะ
เดินเที่ยวชมและชิมกันจนเหนื่อย ก็ขึ้นไปทานอาหารที่เราสั่งจองไว้กับทางฟาร์มนะคะ ทางฟาร์มจะมีจัดบุฟเฟ่ต์อยู่ชั้น 2 ของร้านของที่ระลึกค่ะ
วันนี้ทานมื้อกลางวันกันค่ะ อันนี้คือเป็นอาหารมื้อกลางวันที่เราจองไว้นะคะ ที่สวนแอปเปิลเลยค่ะ ที่สวนแอปเปิลนี่เขาจะมีบริการอาหารด้วยนะคะ โอจะใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ เหมือนชาบูบ้านเราใช่ไหมเนี่ย แต่ว่ามันเป็นปิ้งย่างหรือเปล่า น้ำซุป
มันเดือดหรือยังอ่ะ
ใส่ผักรวมทุกอย่างทุกอย่างเลย
ของเราเห็ดเราเอามาย่าง เราจะมาทำ
น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ
น่าทานมากค่ะ
ค่ะเอาลุยเลยค่ะ
หลังจากทานอาหารที่ฟาร์มเสร็จเรียบร้อย เราก็ขับรถต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อจะเข้าไปชมปราสาทกันค่ะ ปราสาทที่ไปนี่ชื่อว่า Lockhart Castle นะคะเป็นปราสาทเก่าแก่สไตล์ยุโรปค่ะ เดิมปราสาทนี้เป็นปราสาทยุโรปสมัยโบราณที่ถูกสร้างขึ้นในประเทศสกอตแลนด์ เป็นปราสาทของตระกูลล็อกฮาร์ตค่ะ และได้มีการขนย้ายมายังประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณ 30 ปีที่ผ่านมาค่ะ ใช้เวลาในการก่อสร้างปราสาทนี้ขึ้นมาใหม่ในประเทศญี่ปุ่นประมาณ 4 ปีเลยนะคะ กว่าจะเสร็จสวยงามแบบนี้
นี้เป็นทางเข้าปราสาทนะคะ ล็อกฮาร์ตเป็นปราสาทเก่าแก่ เจ้าของเดิมเป็นชาวสกอต
เป็นบรรยากาศแบบสกอตแลนด์ใจกลางเมืองกุนมะค่ะ มีการจัดแสดงที่หลากหลายทั้งพิพิธภัณฑ์ชุดเจ้าสาว คอลเลกชันหมีเท็ดดี้ พิพิธภัณฑ์ซานต้า และยังมีห้องสมุดหนังสือมีหนังสือมากกว่า 1,000 เล่มค่ะ
เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า มีเสียค่าเข้านะคะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้เราต้องซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ พอเข้ามาด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ข้างในนี้จะมีคาเฟ่ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ สามารถเข้าชมได้ ตัวอาคารก็จะตกแต่ง น่ารัก เป็นอาคารเก่าแก่นะคะ ตรงนี้เป็นแกลเลอรี่นะคะ ในนี้จะมี ภาพให้ชม เป็นประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป เดินขึ้นปราสาทกันนะคะ นี่เป็นทางเดินขึ้นปราสาทค่ะ นี้เป็นที่จำหน่ายของที่ระลึกเดี๋ยวค่อยลงมาดูกันนะคะ นี้เป็นทางขึ้นปราสาทนะคะ เป็นทางเดิน ขึ้นปราสาทค่ะ ข้างบนหอคอยอันนี้มีกระดิ่งอยู่ข้างบนนะคะ มีตำนานว่าถ้าต้องการจะมีรักนิรันดร์ให้ขึ้นไปสั่นกระดิ่ง ชั้นสูงสุดนะคะ ชั้นบนสุดเลยจะมีบันไดเวียนขึ้นไปค่ะ ปราสาทนี้อยู่ในเมือง กุมมะนะคะ สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ค่ะ มุมนี้ก็จะสวยเป็นโบสถ์นะคะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดินเข้ามาก็จะมี เป็น พิพิธภัณฑ์ หรือแกลเลอรี่ต่างๆ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะคะ เป็นของสะสมของ ปราสาทที่นี่ค่ะ เป็นคอลเลกชันน้ำหอมต่างๆค่ะ เป็นของคนสกอตเจ้าของเก่า
นะ ที่สกอตไอ
ไปชมที่ชั้น 2 กันค่ะ ข้างบนมีของที่ระลึกขายนะคะ ของที่ระลึกก็จะออกเป็นแนวยุโรปนะคะ จะเป็นห้องสมุด มีหนังสือเก่าสะสมอยู่จำนวนมากค่ะ อันนี้เป็นของสะสมของเจ้าของนะคะ ชมอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นที่สะสมตุ๊กตา เยอะมากเลยค่ะ มาดูของสะสม เราจะพาไปดูข้างบนนะคะ อีกชั้นหนึ่งจะเป็นคอลเลกชันสะสมชุดแต่งงานนะคะ เป็นชุดให้เช่า มาถ่ายรูปในสตูดิโอได้ค่ะ เที่ยวชมปราสาทจนทั่วแล้ว เราก็ออกจากปราสาทเพื่อที่จะไปที่พักคืนนี้คือที่คูซัตสึออนเซ็นนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากที่ปราสาทเนี่ยประมาณชั่วโมง 20 นาทีประมาณนี้ ที่ที่เราจะไปพักคืนนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำพุร้อน ที่มีอัตราการผุดของน้ำพุร้อนธรรมชาติจากใต้ดินมากที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็น1ใน3ของน้ำพุที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นค่ะ ช่วงเวลาที่เรามาถึงอากาศเริ่มเย็นมากค่ะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ 2 องศา คืนนี้น่าจะหนาวมาก อาจจะติดลบเลยก็ได้ค่ะ ถ้ามาพักบริเวณโรงแรมรอบๆบ่อน้ำพุร้อนนี้ไม่แนะนำให้นำรถเข้ามาจอดที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าทางเข้าจะคับแคบแล้วก็มีคนเดินเหมือนกับถนนคนเดินบ้านเราอะค่ะ ทางโรงแรมเขาจะมีรถบริการรับส่งจากลานจอดรถมาที่โรงแรมนะคะ
ดีไม่ดีระวังรีบจากโรงแรมนะในบนห้องอ่ะ ห้องดีๆอ่ะ
นี่เป็นโรงแรมที่เราจะมาพักคืนนี้นะคะ อยู่ติดกับน้ำพุร้อนเลยค่ะ
หลังจากที่เราเช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกไปเดินชมแสงสีเสียงยามค่ำคืนกันค่ะ ออกไปเดินได้สักพักอากาศหนาวมากเลยค่ะ ขนาดอยู่ใกล้น้ำพุร้อนนะคะ ยังไม่สามารถทำให้หายหนาวได้เลยค่ะ เดินถ่ายรูปเล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอยู่ต่อไม่ไหวแล้วค่ะ หนาวมาก กลับเข้าที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาชมบรรยากาศอีกทีหนึ่งค่ะ